หอมแดงแม่สมศรีก็กำลังจะไหม้แล้วนะคะ พี่น้องขา ไฟก็อ่อนอ่อนทานด้วยกันกับแม่สมศรีนะคะ มาค่ะมาค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ส้มสมศรีอีกแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ ดูสิคะวันนี้แม่สมศรีมีอะไรมานำเสนอเอ่ย ปลาส้มค่ะพี่น้องค่ะ ปลาส้มกระทะวิเศษนะคะ ปลาส้มบายแม่สมศรีค่ะ เลิกงานมานะคะ ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ วันนี้ก็มีปลาส้มอยู่ในตู้เย็นเราก็ทอดกันแบบนี้เลยค่ะ หอมกระเทียมแล้วก็สาดลงไปเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้ปลาส้มบายแม่สมศรีก็กำลังจะสุกแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวขอกลับด้านนิดนึงนะคะ พี่น้องค่ะ ปลาส้มไม่ได้ทำเองนะคะ ไปซื้อมาค่ะ พี่น้อง ตัวละ 5 ปอนด์ค่ะ พี่น้องค่ะ ปลาส้มค่ะ แม่สมศรีก็มาหั่นหอมแดงกับพริกกระเทียมใส่เข้าไปทอดแบบนี้เลยนะคะ เรากินเพื่ออยู่เราไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ ใส่ไปแบบนี้เลย หอมแดงแล้วก็พริกกระเทียมก็ <laughs> ไม่ได้ปอกเปลือกนะคะ พี่น้องเพราะว่าหิวจนตาลายนะคะ กลับมาจากทำงานแม่สมศรีก็กินง่ายๆค่ะ วันนี้ใส่แบบนี้ไปเลย ปลาส้มตัวใหญ่มาก ซื้อมาตัวละ 5 ปอนด์ค่ะ เราทำกินเองไม่เป็นเราก็อาศัยซื้อเอานะคะ พี่น้องค่ะมาดูนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงเอ่ย มีอะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวติดตามชมท้ายคลิปนะคะ ว่าแม่สมศรีทานปลาส้มกับเมนูอะไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ว้าว หอมแดงแม่สมศรีก็กำลังจะไหม้แล้วนะคะ พี่น้องขา ไฟก็อ่อนอ่อนอยู่นะคะทำไม หอมแดงแม่สมศรีก็จะไหม้ไปแล้วค่ะ หอมแดงกับกระเทียมปลาส้มนะคะ ดูเนื้อปลาส้มนะคะ พี่น้องขาในท้องมีแต่ข้าวเหนียวเลยนะคะ ข้าวเหนียวที่แม่ค้ายัดไส้มานะคะ พี่น้องขานี่แหละค่ะ สิ่งที่อร่อยอยู่ตรงนี้เลยนะคะ พี่น้องขาอยู่ในพุงปลานี่ค่ะ พี่น้องดูสิคะเดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ พี่น้องค่ะมาทานข้าวด้วยกันกับแม่สมศรีนะคะ เพื่อนๆค่ะเราก็ทอดกันแบบนี้ทอดกินกันง่ายๆค่ะ พี่น้องชีวิตในต่างแดนเราไม่ต้องมีพิธีรีตองนะคะ เราก็สาดหอมกับกระเทียมลงไปเลยนะคะ ปลาส้มสูตรลืมผัวนะคะ พี่น้องขาดูสิคะทอดยังไงเอ่ยทอดให้ไหม้นะคะ ปลาส้มบายแม่สมศรีปลาส้มกระทะวิเศษค่ะพี่น้องขาตอนนี้ก็ไหม้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูง่ายๆค่ะทอดปลาส้มยังไงให้ไหม้ใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะมื้อพิเศษของแม่สมศรีค่ะ ไข่ต้มของเรานะคะพี่น้อง เรามาดูกันค่ะพี่น้องค่ะไส้กรอกอีสาน <laughs> ไส้กรอกอีสานด้วยหม้อที่ อบด้วยหม้อไร้น้ำมันนะคะพี่น้องค่ะหม้ออบไฟฟ้าของเรานี่ค่ะ อบนานค่ะพี่น้องค่ะลืมดูเลยนะคะ สีก็จะออกมาเกรียมเกรียมนิดนึงนะคะไส้กรอกอีสานค่ะ เราอบกันแบบนี้เลยนะคะด้วยหม้ออบไร้น้ำมัน จะเห็นน้ำมันไหมคะที่อยู่นั่นที่อยู่ข้างในก็คือน้ำมันที่เขา ระเหยออกมาจากไส้กรอกอีสานคือแม่สมศรีไม่ทอดนะคะ จะใช้เป็นหม้อค่ะพี่น้องค่ะเป็นหม้อ เขาเรียกว่าหม้อ เหมือนหม้ออบไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะวันนี้แม่สมศรีก็ มีเมนู ไส้กรอกอีสาน เอาย่างแบบนี้เลยนะคะที่แรกก็คิดว่าจะทอดค่ะ แต่แม่สมศรีก็เรามีหม้ออบไร้น้ำมันนี่ ก็เลยเอาหม้ออบไร้น้ำมันมาทำค่ะ ไม่ได้ใช้หม้อนี้ก็นานแล้ววันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีค่ะพี่น้องค่ะดูสีสิคะ สีก็จะเกรียมเกรียมนิดนึงนะคะไส้กรอกอีสานค่ะมื้อเย็นค่ะ ทำรอเด็กๆนะคะพี่น้องค่ะมาค่ะมาทานด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะ ไส้กรอกอีสานอบด้วยหม้อไร้ เขาเรียกว่าหม้อไฟฟ้าเนาะพี่น้องค่ะ ดีกว่าเอาไปทอดค่ะพี่น้อง ถ้าเอาไปทอดน้ำมันก็เยอะใช่ไหมคะ นี่แม่สมศรีก็อบไปเลยค่ะตั้งเวลาไปก็ ใช้ไฟประมาณ160นะคะ30นาทีค่ะอบมาก็จะเป็นสีแบบนี้เลยน่าทานมาก เราไม่ต้องไปทอดนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะทานกันแบบนี้เลยนะคะหม้ออบไร้น้ำมันค่ะ มาทานด้วยกันกับแม่สมศรีนะคะมาค่ะมาค่ะ